นี่ตาที่เราชำไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มโผล่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เริ่มโผล่ นี่ครับโผล่โผล่เหมือนกันครับ แต่มันจะมีตาตรงนี้นะครับ ตาของเขาตรงนี้ ตาตรงนี้ที่เราไม่ได้ติดตานะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผม DEAW Channel ครับในคลิปนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับในการวิธีการเร่งตายางให้งอกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตายางตรงนี้นะครับที่เรากรีดไว้นะครับ ที่เราแตกไว้ตรงนี้นะครับ ที่เราชำไว้ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นยางบัดดิ้งนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่ายางบัดดิ้งหรือว่ายางชำถุงนะครับ มันจะมีในกรณีที่ว่าตรงนี้นะครับ ตาตรงนี้เขาไม่แตกครับ แต่เขาจะมาแตกตรงโคนเห็นไหมครับ นี่ครับแบบนี้แตกตรงโคนแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งครับ นี่ตาที่เราชำไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มโผล่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เริ่มโผล่ นี่ครับโผล่โผล่เหมือนกันครับ แต่มันจะมีตาตรงนี้นะครับ ตาของเขาตรงนี้ ตาตรงนี้ที่เราไม่ได้ติดตานะครับ ของเขาจะงอกขึ้นมา มันจะเกิดในกรณีที่ว่าหนึ่งนะครับ เราตัดตรงนี้ยาวเกินไปนะครับ ตัดตรงนี้ยาวเกินไป ก็จะทำให้ตาตรงนี้ของเขาแตกขึ้นมา ถ้าเกิดในเจอในกรณีนี้นะครับท่านผู้ชมให้เราทำ แบบนี้นะครับ นี่ก็คือเราจะใช้มีดที่คมๆหน่อยแล้วก็สะอาดหน่อยนึงนะครับ ให้เฉือนแบบนี้เลย นะครับ เป็นแบบนี้น้ำยางของเขาจะไหลออกมา ตรงนี้เป็นน้ำยางขาวๆแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องตกใจครับ ก็คือปล่อยไว้เลย เวลาเรารดน้ำครับ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้นะครับ ยางของเขาจะหายไปเองนะครับ แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนี่ มันจะมีในอีกกรณีหนึ่งครับ นี่ก็คือ ตาของเขาจะงอกขึ้นมาตรงโคนแบบนี้ครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ จะงอกขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องเฉือนทิ้งเหมือนกันนะครับ นี่ให้เฉือนทิ้งแบบนี้เลย นะครับ ถ้าเราไม่เฉือนทิ้งครับ แล้วทีนี้ตาของเราที่ที่ที่เราติดไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะงอกช้า เพราะฉะนั้นเราต้องเฉือนนะครับ เราต้องมาหมั่นตรวจดูด้วยนะครับ ว่าในกรณีที่ตรงนี้ มีตา มีกิ่งนะครับ งอกขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าข้างบนถ้าเราตัดยาวนะครับ จะเจอในกรณีที่ ออกไปแบบนี้นะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราตัดตรงนี้ยาวนะครับตัดตรงยาว ถ้าเกิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็เฉือนทิ้งได้เลยครับเฉือนเฉือนทิ้งได้เลยครับ อันนี้เราต้องมาหมั่นดูด้วย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับว่าถ้าเราไม่เฉือนทิ้งนะครับเอ่อการเจริญเติบโตของเขาตรงนี้จะโตเร็ว และตรงนี้ของเราตาของเราตรงนี้จะไม่แตกนี่ครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบสมบูรณ์เลย เนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ตาของเขาที่เราติดไว้นะครับ จะงอกขึ้นมาแบบนี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็คือจะไม่เกิดเลย นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้นะครับให้ท่านดูชมดู เห็นไหมครับ แบบนี้ ถ้าเราเจอแบบนี้นะครับเราก็ใช้มีดเลย ครับเฉือนลงไปเลยครับ แล้วก็ดึงทิ้ง นะครับเหมือนกันแต่ในกรณีอีกในเคสหนึ่งนะครับ ก็คือตามนี้เขาจะตาย ที่เราติดไว้มันไม่มันไม่ติดนะครับ นี่มันก็จะแตกตรงนี้ หรือว่าแตกตรงนี้ตรงนี้นะครับถ้าถ้าเจอในกรณีนี้เราก็ทิ้งได้เลยนะครับ เนี่ยครับทิ้งแบบนี้นะครับ นี่คือตาของเขาตายนะครับ บางที เอ่อเราเอามาเลี้ยงไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยเราเอามาเลี้ยงไว้แบบนี้ปุ๊บ บางทีเขาเกิดการน็อกนะครับตายางของเขาน็อกเนี่ยครับเห็นไหมครับ น็อกก็คือของเขาจะแห้งไปเลย เนี่ยครับ ถ้าถ้าเจอแบบนี้ท่านผู้ชมก็ทิ้งไปนะครับเนี่ยแบบนี้เราก็ทิ้งไปได้เลยเพราะตาของเขาอ่าตายแล้วตามันน็อกนะครับไม่ว่าบางทีตายางนี้ก็เอาเอาใจยากเหมือนกันนะครับ ว่าบางที ร้อนมากไป หนาวมากไปนะครับบางทีโดนฝนนะครับ ก็คือ เขาจะเกิดอาการน็อกน็อกก็คือจะตายแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเราก็ ต้องทิ้งไปนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ตาของเขาคืออาการน็อกแล้วนะครับ แต่ถ้า บางคนเพื่อนๆบางคนอาจจะถามนะครับ ว่าเอ่อทำไม กิ่งนี้นะครับ อ่า ต้นนี้นะครับ งอกเร็ว อันนี้คืออ่าทำไม กำลังงอกออกมาได้ครึ่งหนึ่งอ่าบางอันครึ่งครึ่งออกมาแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ครับเอ่อมันอยู่ที่ ตาด้วยนะครับ ถ้าสมมติตาแก่ ตาเขาแก่หรือว่าแก่อ่าสมบูรณ์มากนะครับ ตาเขาจะแทงมาเร็วมาก นะครับ แต่ถ้าเจอตาแบบอ่อนไอ้ตรงนี้นะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ของเขาจะแทงออกมาช้า เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็คือเนี่ยเห็นไหมครับ บางบางตาก็ยังไม่แตกเลย เนี่ย อันนี้นะครับ ก็คืออาจจะเจอตาของเขาอ่อน ตาที่เราเอามาติดนะครับอ่อน แล้วก็ตรงนี้อันนี้ตาเขาสมบูรณ์ ถ้าตาที่ไหนสมบูรณ์จะสังเกตท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับนี่ครับ ในกรณีนี้นี่นี่แบบนี้ นะครับนี่ตาแทงขึ้นมาเร็วมากเลย อันนี้คือตาเขาสมบูรณ์ครับ แต่อันนี้ยังไม่แตกนะครับ อันนี้ยังไม่แตก อันนี้ยังไม่แตก นะครับ อันนี้กำลังเริ่มโผล่ แบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ตาที่เราเอามาติดด้วยนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ วิธีการที่เราจะเร่ง เร่งให้ตายางที่ว่าให้แตกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ให้เราใช้พลาสติกนะครับพลาสติกใสนะครับ จะมีม้วนหนึ่งประมาณสักสองร้อยห้าสิบบาทนี่แหละครับ ซื้อตามร้านขายการเกษตรทั่วไปก็ได้นะครับ ก็คือเอามาคุม คุมในคุมยังไงครับ ก็คือหลังจากที่เรารดน้ำนะครับเรารดน้ำสองครั้งนะครับ ก็คือเช้ากับเย็น เรารดน้ำเช้าเช้าเสร็จแล้วก็คุมไว้นะครับ แล้วก็รดน้ำเย็นแล้วก็คุมไว้อีกทีหนึ่งก็คือคุมไว้ทั้งวันครับประมาณสิบวันนะครับสิบวันเราก็มาลื้อออก เพราะว่าอะไรฮะ เราต้องลื้อออกเพราะว่าตาที่เขาแทงขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตาที่เขาแทงแบบมาแบบนี้ เวลาเราคุมไว้นะครับ เราคุมพลาสติกไว้แบบ อ่าคุมพลาสติกไว้นะครับ บางทีลมพัดมากิ่งเขาตาตรงนี้ครับที่เขาแทงขึ้นมา บางทีอาจจะหักหักปุ๊บเนี่ยแล้วทีนี้การการแทงขึ้นมาใหม่เนี่ยจะช้ามากๆเลยครับท่านผู้ชม ตาที่เขาแทงมาใหม่ที่มันหักนะครับ ช้ามากนะอันนี้คือเจอประสบการณ์ตัวเองเลย คือเราคุมคุมไว้นะครับ บางทีลมพัดมานะครับ แล้วก็ทำของเขากิ่งหักแบบนี้ แล้วก็แตกขึ้นมาใหม่นี่จะใช้เวลานานมาก อันนี้คือข้อควรระวังนะครับ ในการใช้พลาสติกคลุม ก็คือคลุมไว้แค่สิบวันแค่นั้นนะครับ เราต้องมาหมั่นตรวจดูด้วยนะครับว่าเอ่อถ้า ตาของเราเริ่มแตกขึ้นมาแล้วนะครับ แตกขึ้นมานิดนึงประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้เราก็คือเลิกคลุมผ้าได้เลย นะครับ แค่นั้นเองวิธีการระวังนะครับ ต้องต้องระวังด้วยจริง ๆ เพราะว่าเอ่อที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเมื่อกี้นะครับ ว่าถ้ามันหักขึ้นมากิ่งหักขึ้นมาเนี่ยก็คือจะใช้เวลานานมาก เพราะว่ากว่าเขาจะ เอ่อยอดเขาจะไม่สวยด้วยนะครับเวลาเราขายก็จะไม่ได้ราคาตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติเขาหักตรงนี้ปุ๊บ กิ่งเขาจะมาแตกตรงนี้นะครับ แตกนี้แตกตรงนี้นะครับจะไม่แตกตรงนี้นะครับ คือจะใช้เวลานานมากนะครับผมแค่นั้นเอง นี่ก็คือ วิธีการง่าย ๆนะครับสำหรับ การเร่งตายางให้แตกเร็วยิ่งขึ้นท่านผู้ชมก็ลองไปทำกันดูครับ มีข้อสอบถามข้อคิดเห็นอะไรครับ ผมคอมเมนต์ใต้คลิปไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ